โหด ไป เสร็จแล้วล้าง Dry Ice ที่ นั่นแหละกด ชื่อเอาเดี๋ยวจะใส่ไว้ในคลิป ก็ ปัญหาคือเราจะหาร้าน ล้างรถที่มัน สะอาดแบบเหมือนล้างเองอะยากมากขนาดนี่ไปล้าง Dry Ice มันยังมีนิดหนึ่งที่ยังเก็บไม่หมดตอนส่งงานเสร็จ ก่อนจะออกจากร้านใช่ไหมเราก็ไปดูมันยังมี แต่โอเคยอมรับว่า <laughs> แม่งแบบรถเรามันเคลอะมากเนี่ยแต่ไม่ได้คนไม่รู้เราเรื่องมากหรือเปล่าเราจุกจิกหรือเปล่าแต่ว่าแบบนะเสียตังค์มันก็ต้องแบบ ล้างให้มันแจ๋วที่สุดแต่มันก็โอเคอะรถมัน ล้าง Dry Ice เนี่ยมันที่สุดแล้วดีแต่ก็ราคาก็เอาใช้ได้อยู่ แต่เราก็คาดหวังว่าให้มันแบบ กริปมาเราไปตรวจงานดูตอนจะส่งรถนี่ยังแบบเจอคราบเล็กๆน้อยๆมันยังไม่เอี่ยมอ่องแบบที่เรา คิดไว้ หรือว่าเราเป็นคน จุกจิกเรื่องมากก็ไม่รู้แต่พูดถึงมันก็ต้องกริปอ่ะโอ้โหเสียตังค์ไม่ใช่ถูกๆไม่ใช่100 200นั่นแหละแต่ ก็ยังดีที่มัน ถือว่าแบบสัก 80-90% ขาดอีกนิดหนึ่งที่มันแบบมันน่าจะล้างให้มัน แจ๋วกว่านี้แต่ก็ถือว่าดีล้าง Dry Ice อะดีครับ ชอบ อันเนี้ยลองไปเรื่อยเรา จะได้ อะไรอะจะได้ รู้ ใช่ไหมเพื่อใครอยู่แถวนี้ย่าน ใกล้ๆโอเคไปแล้ว